สวัสดีครับพี่ๆผมช่องเปรมรถสวยนะครับวันนี้มีรถมาภูมิใจเสนออีกแล้วนะครับผมคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับโฉมหน้าสมาร์ทนะครับปี 2010 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2KD นะครับ 2.5 VN Turbo ครับพี่คันนี้จะเป็น 4 ประตูนะ Double Cab เป็น Prerunner 4 ประตู Double Cab ครับผม นี่ครับภายนอกสีสันสวยงามสดใสนะครับผมคันนี้สีดำทมิฬนะครับ คันนี้ภายนอกสวยๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีร่องรอย การ เสื่อมของสีประปรายนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับพวก ตรงนี้ถ้าซูมมาใกล้ๆมันเห็นรอยแลกเกอร์ตรงเนี้ย ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเยอะแยะนะครับผม นี่ครับ ท้ายก็สวยๆนะครับผม ท้ายสวยๆ ไฟติดทุกดวงนะครับข้างล่างมาพร้อมยางอะไหล่ให้นะครับ นี่ครับ มียางอะไหล่ให้พร้อมเลย ใส่โช้คมิยาโมโต้มาด้วยครับผมคันนี้มาพร้อมโช้คมิยาโมโต้นะ ข้างหลังสวยๆนะครับ คันนี้ไม่มีชนท้ายมานะ เปิดให้ดูนะ นี่ครับ นะครับพวกรอยพับอะไรต่างๆคือรอยเดิมๆนะครับผม เนี่ยครับตรวจเช็คได้เลยนะครับผม รอยพับรอยสปอตรอยอาร์ค อยู่ครบเดิมทุกอย่าง ข้างล่างไม่มีสนิมผุนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับผมแม็กไลเนอร์สวยๆไม่มีการเจาะกระบะมานะครับผม หลังคาสวยๆนะครับ ลอนสวยๆไม่บุบนะครับลอนไม่บุบนะครับ โอเค คันนี้ท้ายเดิมนะครับพี่ คันนี้ก็ผมได้ขับเข้าไปตรวจสภาพนะครับที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดกรุงเทพมหานครให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ดำเนินการต่อภาษีพรบอะไรพวกนี้ ผมทำให้หมดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็รถ ไม่ได้ติดภาระอะไรนะครับผมตอนนี้เป็นภาษี หมด 25 สิงหา 68 นะครับ นี่เป็นเครื่อง VN Turbo ครับผมเดี๋ยวผม เปิดฝากระโปรงให้ดูนะเรามาดูด้านในกันดีกว่า นี่นะครับด้านในก็เดิมๆนะครับเดิมๆสวยๆคลาสสิกนะครับผม ด้านในจะเป็นทูโทนนะครับสีเทาตัดกับสีครีมนะครับ คันนี้เบาะสวยสะอาดนะครับไม่ฉีกขาดนะพี่ จะเป็นเบาะผ้านะครับลายรังผึ้ง สวยๆเลยครับ สวยๆตึงๆ โอเคนะครับ วิทยุระบบไฟต่างๆคือติดหมดทุกดวงนะ นี่นะครับวิทยุ
My Ranking
เดิมติดรถนะครับผม
ผมสวยพร้อมโก ด้วยโกแฮร์โกแก่นถั่วคุณภาพ
แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลย
อร่อยเคี้ยวเพลิน แถมมีประโยชน์ตอบโจทย์คนทุกเจ
นี่ครับ ไมล์1988นะครับผม ไฟส่องแผนที่นะครับติดทั้งสองดวง แต่ข้างบนจะมียันอยู่นะ มีคราบยัน เบาะหลังก็สวยสะอาดนะครับพี่ เดี๋ยว ผมจะ โอเคนี่ครับ เบาะคู่หลังสวยสะอาดนะครับ ภายในไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะครับผมขับตากฝนจอดตากฝนได้ น้ำไม่ซึมเข้าในตัวรถนะครับผมคันนี้ มาพร้อมเล่มทะเบียนนะครับเล่มทะเบียนมีให้พร้อมนะครับผม เล่มทะเบียนพร้อมพรบพร้อมนะครับชุดโอนพร้อมเลย ซื้อไปก็คือ เอาไปโอนได้เลยนะครับเล่มตอนนี้เล่มเป็นชื่อบุคคลนะครับผมไม่ใช่ชื่อบริษัทนะเล่มชื่อบุคคล โอนง่ายนะครับ ขอดับเครื่องก่อนนะ ลืมไปว่าจะเบิ้ลให้ดูซะหน่อย ลืมไปเลย สตาร์ทเครื่อง เห็นไหมครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะ โอเคจอดพื้นนะครับ เบิ้ลแบบแรงๆเลยนะ เมื่อกี้กดไปเกือบจะ 3,000 รอบนะครับผม เครื่องฟิตนะครับผมควันดำไม่ไหลออกมานะครับ มาดู หน้าเครื่องกันดีกว่า นะครับเครื่องยนต์ D4D นะครับผม 2.5 cc VN Turbo นะครับ มีมาพร้อมปั๊ม ABS ด้วยนะครับผมนี่ครับ เครื่อง VN Turbo จะมีปั๊ม ABS นะ แต่ถ้า เครื่อง Vigo ตัวไหนที่ไม่ได้มีปั๊ม ABS คือเป็นตัวธรรมดานะครับ120แรง ตัวนี้จะเป็นตัว144แรงม้าครับผม ครับฝากระโปรงด้านบนนี้เป็นฝากระโปรงแท้นะครับผม นะครับตำหนิเดิมๆเนี่ยครับมีอยู่ทุกจุดนะครับคันนี้แค่เคยถอดส้มสีด้านบนมาเฉยๆนะครับผมเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับผมนี่ครับโลโก้โตโยต้าครับปั๊มอยู่ครับเนี่ยแท้ๆเลยรูต่างๆกลมดิกเลยครับผม เม็ดสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานแท้นะครับผมนี่ครับ ฝาเดิมฝาแท้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับพี่ ซ้ายแก้มขวาเนี่ยเดิมๆ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขันน็อตนะครับ อันนี้คือ รอยสีถลอกตามการใช้งานนะแต่หัวน็อตยังมนๆอยู่นะครับ แก้มเดิมๆนะครับผม หัวหมุด แท้ๆไม่มีการตอกใหม่นะครับ แผ่นเพจ สวยๆนะครับผมสติ๊กเกอร์มอก. รูต่างๆคือกลมดิกนะครับผมดูสวยๆนะครับ ปั๊ม LR ด้านในมีอยู่ครบนะครับผม มีตัว L นะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นตัว R นะครับ ให้ดูนะ ตัว R แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะไม่มีชนมานะครับพี่ คานหน้าสวยๆนะครับคานหน้าสวยๆไม่ได้ไล่มาใหม่นะ นะครับตัว R เนี่ยครับปั๊มสวยๆ รูกลมๆไม่มีร่องรอยการเคาะดัดตัดเชื่อมอะไรนะครับผม นี่ครับ สวยๆเดิมๆจากโรงงานจะเป็นอย่างนี้ฮะดูง่ายหม้อน้ำเดิมๆครับหม้อน้ำแท้ นี่ครับคานหน้าสวยๆเดิมๆนี่ครับสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ตัว L อยู่นะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับไม่เยิ้มครับเครื่องแห้งๆเครื่องแห้งเดิน นิ่งๆนะครับผม ไม่มีการกระตุกสะอึกอะไรนะ ความร้อนนี่คือไม่มีปัญหาขับทางไกลได้สบายนะครับ ตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วครับผม การวัดน้ำมันเครื่องนี่เดินดึงดูได้เลยนะครับผมนี่ครับ สวยๆนะครับผมสวยๆไม่มีไอออกมาเลยนะครับผมเครื่องอันนี้ฟิตๆนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับเดินเรียบปกติครับพี่ น้ำยาคูลแลนต์อยู่ในระดับที่ปกตินะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าต้องเติมขึ้นมาให้เต็มถึงขีดนี้จริงๆไม่ใช่นะครับผมขีดนี้คือขีดโบนะครับตัว B ย่อมาจากโบแปลว่าเดือดนะครับผม อันนี้คือ เป็นความเข้าใจที่ผิดนะจริงๆต้องเติมถึงขีด F ขีด F ด้านล่างคือระดับ ปกตินะครับผมตามคู่มือเลยครับ โอเคนะครับห้องเครื่อง ไม่มีอะไรผิดปกติครับ โอเคมาครับพี่ๆเดี๋ยวผมดึงพวก รอยตำหนิอะไรพวกนี้ให้ดูนะ อันนี้คือรอยอาร์ครอยสปอตจากโรงงานให้ดูนะครับ ของเดิมนะครับผม ของเดิม อยู่ครบๆสวยๆนะครับ ประตูทั้ง4บานผม ดึงออกมาดูหมดแล้วนะอันนี้ก็คือให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม เป็นไงครับสวยๆเลยดึงจนสุดเลยนะ สุดเลยครับ อ้าวหลุดออกมาเฉยเลย โอเคเดี๋ยวค่อยใส่ มาดูบานข้างหลังนะครับ ครับข้างล่างมาพร้อมตัวล็อกด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นล็อกเบรกนะครับตัวล็อกกันขโมยนะครับผม โอเคมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ เอามือลูบได้เลยนะครับ ครับ ก็ตำหนิโรงงานสวยๆเดิมๆมีให้ดูนะครับผม อันนี้ครับพวก เบลต์เนี่ยครับ ดึงดูได้เลยนะครับผม รถไม่เคยจมน้ำนะครับอ้าวเป็นไงนี่ไงครับ นะครับไม่มีคราบสกปรกอะไรออกมานะนี่คือเบลต์สวยๆเลย รถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับ โอเคมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม ก็แกะ พวก เม็ดสปอตอะไรพวกนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ คันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนครับ ประตูทั้ง4บานแกะให้ดูหมดเลยครับพี่ นี่นะครับ ของเดิมของแท้จะเป็นแบบนี้นะ นี่ครับ เอามือลูบดูเลยครับจะมนๆนะครับ โอเคมาดูประตูด้านหลังกันนะครับผม นี่นะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับผมคันนี้ ก็คัดสภาพมาอย่างดีนะครับผม โครงสร้างเดิมๆนะครับผมคันนี้ ขับปล่อยมือได้เลยครับ balance ตรงเป๊ะนะครับ โอเคนะครับพี่ดูเบาะหลังสวยๆเลย ตึงๆนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับเบาะหลัง นี่ครับตะเข็บเดิมๆสวยๆนะครับ ครับแชสซีสวยๆเดิมๆนะครับผมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีร่องรอยการดัดตัดเชื่อมใหม่นะครับผมอันนี้คือ เดิมแท้โรงงานนะครับผม อาจจะสกปรกหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ผุนะครับผมตรวจสภาพที่กรมการขนส่งให้ผ่านหมดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ครับ โอเคครับพี่ ครับก็ เดินดูรถตัวเองมาสักพักหนึ่งก็ตัดสินใจนะ มาดูยาง ตอนแรกก็ว่าจะขายยางอันนี้ไปติดรถให้ลูกค้าไปเลยนะ แต่ยางมันแตกลายงาไปแล้วอ่ะ ผมกลัวว่าถ้าแบบว่า มีลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยมาซื้อไปแล้ว เขาเดินทางไกลมันก็อันตรายไง เราก็ ผมพอดีว่าผมมีตัว ยางฮันคุกดอกสวยๆเก็บไว้อยู่ชุดหนึ่ง เนี่ยฮะ นี่ครับอันนี้ดอกสวยๆเลยนะ เดี๋ยว ใส่ไปให้เลยแล้วกันครับ นี่นะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมช่วงล่างมันดีจังรู้สึกหนึบๆมันใส่โช้คมิยาโมโต้มานี่เองทั้ง4ต้นเลยครับคันนี้ โหได้ของดีติดมาด้วยนะครับเนี่ย นี่นะครับใส่เข้าไปแล้วครับ ยาง แฮนคุกนะครับผมแฮนคุกดอกสวยๆนะครับเห็นไหมครับ ดอกสวยๆเต็มๆนะครับเนี่ย ใส่ไปให้เลยนะครับผมคันนี้ โอเคเอาไปใช้ยาวๆนะครับพี่ นี่นะครับ ผมกำลังจะ เอารถคันนี้เข้ามารับการตรวจสภาพนะครับผมที่ สำนักงานขนส่งจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผม ระหว่างขับมาก็ <coughs> รถ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เครื่องยนต์เร่งแรง แซงปกติ <coughs> แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผมแอร์เย็นมาก วิทยุติดปกตินะครับผม
ตรวจสอบสถานประกอบการที่จ้างแรงงานต่างชาติทั่ว
นะฮะ พวงมาลัยศูนย์ดีครับผมพวงมาลัยยังฟิตอยู่ handling ดีนะครับผม นะครับ ไม่ปกติเกียร์คลัตช์เข้าได้ง่ายปกติเลยครับผมคันนี้ ข้างหลังมีแมคคาเรนด้วยครับอย่างเท่นะครับผมนี่ครับ สุดยอดเลยฮะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวรอดูกันนะครับ อันนี้ตรวจควันดำนะครับผม ตรวจควันดำที่กรมการขนส่งเรียบร้อยฮะ รถสภาพดีนะครับผม ตรวจควันดำที่กรมการขนส่งนะครับผม นี่นะครับ ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยนะครับ ตรวจเลขชัสซีนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตรวจเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรวจเช็ค ครับผมก็รีวิวไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่กำลังหารถกระบะอเนกประสงค์นะครับไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับพี่เป็น Vigo นะครับหน้า smart Vigo Double Cab Prerunner นะครับเครื่องยนต์ 2.5 แบบ VN Turbo นะครับพี่คันนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจคันนี้ขับดีนะครับพี่โครงสร้างเดิมๆทุกอย่างนะครับผมภาษีพรบ ต่อมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับผมเล่มบุคคลพร้อมโอนเลยครับพี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับพี่คันนี้ ซื้อกับผมเนี่ยไม่ต้องไปเสียแวต 7% อะไรเพิ่มนะครับผมตกลงราคาไหนกันก็คือเอาราคานั้นนะครับพี่พอลดได้นิดหน่อยครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมที่เบอร์ 0625564499 นะครับผมคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 นะพี่ 249 เท่านั้นนะครับผมลดได้นิดหน่อย ติดต่อมาได้เลยเบอร์ 0625564499 หรือว่าจะแอดไลน์มาที่เบอร์ของผมเลยก็ได้นะครับผูกกับไลน์อยู่ครับ โอเคนะครับพี่คนไหนที่ ต้องการจะใช้ป้ายเดิมเนี่ยป้ายกรุงเทพเนี่ยครับ ผมก็สามารถพาไปโอนได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมวันเดียวเสร็จเลยครับ ส่วนพี่คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ก็ มีบริการนะครับขับส่งให้นะครับผมขับส่งได้นะครับพร้อมพาไปโอนเหมือนกัน ก็ ต้องการคำถามเพิ่มเติมตรงไหนนะก็ติดต่อมาได้เลยครับพี่เบอร์เดิมนะครับเบอร์ 0625564499 นะครับผม โอเคครับก็ถ่ายเสร็จแล้วนะครับเนี่ยฝนตกพอดีเลยครับผมโอเคสตาร์ทเครื่องกลับบ้านดีกว่าครับ นี่นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนเดิมนะครับพี่แบตไฟแรงปกตินะครับ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ถอยนะครับนี่ครับ เข้าง่ายๆนะครับผมคันนี้ smooth smooth นะครับพี่ ออกตัวนิ่มๆนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยฟิตๆนะครับพวงมาลัยกระชับนะพี่ พวงมาลัยกระชับช่วงล่างดีนะครับ ขับทางขรุขระไม่มีเสียงออดแอดอะไรให้ได้ยินนะครับพี่ ช่วงล่างยังโอเคอยู่นะ นี่นะครับ handling ปกติเลยครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติ ศูนย์ตรงนะครับศูนย์ตรง โอเคนะครับ การ เหยียบคลัตช์อะไรอย่างนี้ครับน้ำหนักการเหยียบคลัตช์ก็ถือว่าปกตินะครับผม อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่แข็งไปไม่นิ่มไปนะครับพี่ เกียร์เข้าง่ายครับเกียร์เข้าง่าย ขับทางตรงขับ ยืนพื้นสักประมาณ120เนี่ยคือนิ่งๆนะครับผมสบายๆเลยครับ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับแอร์แบบว่าเย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ โอเคนะครับพี่ใครที่กำลังหารถคันนี้อยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0625564499 ได้เลยนะครับผม ยินดีรับสายยินดี ให้ข้อมูลทุกอย่างนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับ